สวัสดีชาว FC Mobile ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ผมจะมาแนะนำนักเตะ OVR 89 นะครับ เหมาะกับคนที่มี DUDEK เยอะๆนะครับ ที่ไม่รู้จะใช้ยังไงครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนักเตะ OVR 89 ที่ใช้ DUDEK บวกได้ ตีเม็ดได้นะครับผมดูเด็ก เยอะมากของผมก็เยอะนะฮะ ยังมองหานักเตะ OVR 89 ไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับ เพราะว่า DUDEK เราตอนนี้ เหมือนจะไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วนะครับผม เพราะว่านักเตะ OVR ก็ไป 90 แล้ว 97 แล้วครับ โอเคนะครับ ตัวแรกครับที่ผมแนะนำเลยครับ No 189 เลยนะครับ No 1 OVR 89 ครับ คือตอเลส 15 บาทครับ ตัวนี้เลยครับ ซื้อแค่ 15 บาทนะครับ ได้นักเตะตอเลส OVR 89 ที่ค่อนข้างโกงนะครับผม พูดเลยว่าค่อนข้างโกงนะครับ OVR 89 แต่ว่า ตอเลสที่มีสูงสุด OVR 91 นะครับยัง stat ยังไม่สู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับผมทั้งความเร็วเลี้ยงบอลยิงคมนะครับ กองหน้าตัว ST ที่ OVR 89 ที่ ผมคิดว่าสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้เลย ตอเลส15 บาทครับ ซื้อ 15 บาทนี้ได้ 50 FC Point ด้วยนะครับ ได้เงิน 100,000 แล้วก็ได้อะไรเทนด้วยอีก 10 ตัวนะครับผม ต่อไปเป็น เปเล่ครับ เปเล่ตำแหน่ง ST นะครับ ตัวนี้ถ้าเราไม่อยากซื้อ ตอเลส15 บาทใช่ไหม อยากเป็นสายฟรี ก็เปเล่ตัวนี้ได้ครับ ความเร็วอาจจะไม่เท่าตอเลสแต่ว่า speed ต้น speed ปลายค่อนข้างโอเคครับผม ยิงก็คมนะ ยิงคมกว่าตอเลสนะครับ ตัวนี้เลี้ยงบอลดีกว่าครับ ข้อเสียอย่างเดียวก็คือมงบอลนะครับ ตัวค่อนข้างเล็ก ถ้าเป็น ST ตัวนี้ผมแนะนำเป็น ST 2 ตัวนะครับ มีขายในตลาดครับ 14 ล้าน ตัวต่อไปนะครับผมแบบเร็วๆเลยนะ บัลลักครับผม ตำแหน่ง CM นะครับกองกลาง ที่ OVR 89 ที่ผมค่อนข้างชอบ เพราะว่าเสถียรนะครับ ถ้าได้เป็นเม็ดส้มเทนสูงๆนี่ก็ กองกลางสู้ได้ทุกตัวนะครับ ยิงไกลดี มงบอลดีครับผม แล้วก็อึดด้วย วิ่งไม่มีหมดครับ เข้าบอลแม่น ทุกอย่างครับที่ ตัว CM ควรมีตัวนี้มีหมดนะครับ แต่ว่า OVR 89 นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างคุ้มนะในตำแหน่ง CM ที่ดีที่สุดใน OVR 89 แล้วนะครับสำหรับผม โอเค ตัวต่อไปครับเป็น CB ครับผม CB ตัวนี้คือนารูเลยนะครับผม ยังทีเด็ดอยู่นะครับ ถ้าเป็นเม็ดส้มเทนสูงๆนะยังทีเด็ดครับ ยังสู้กองหน้าได้ทุกตัวเหมือนเดิมนะครับผม ข้อดีเลยของนารูตัวนี้ก็คือ AI ครับ AI ดีมากครับผม เข้าบอลแม่น มงบอลดีครับ ผ่านยากมากครับกองหน้าจะเก่งแค่ไหนก็ผ่านยากครับตัวนี้ ต่อไปนะ เร็วๆครับ เอฟวินวันเดอร์ซาครับตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับใน OVR 89 ที่สำหรับผมก็คือยังเหนียวอยู่นะครับ เคยเป็น ตัวที่โหดที่สุดในเป็นตัวที่เซฟดีที่สุดในเซิร์ฟครับ เคยนะครับ เคยเป็น ตอนนักเตะ OVR ยังไม่เวอร์ถึงขนาดนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เลยครับเอฟวินวันเดอร์ซา แต่ถ้าเป็นตอนนี้ถ้าเป็นเม็ดส้มเทนสูงๆก็ ยังเหนียวหนึบเหมือนเดิมนะครับ ถึงจะมีตัวใหม่มาแทนแล้ว ก็คือเก่งที่สุดในเซิร์ฟก็เป็น เอฟวินวันเดอร์ซาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นตัว OVR ที่สูงกว่านี้ครับ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับนักเตะ OVR 89 ที่เหมาะกับเพื่อนๆที่มี DUDEK เยอะๆครับ ยังไม่ได้ใช้ไม่รู้จะใช้ตัวไหนครับ มี ประมาณนี้เลยครับผมแนะนำ 4-5 ตัวครับ ประมาณนี้เลยดีทุกตัวใช้ได้ในยุคปัจจุบันครับผม โอเค ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ